สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีสู่ทุกคนนะครับเด้อ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับนะก็หลังจากห่างหายไปเป็นเวลาสองวันครับ มา วันนี้ก็พา FC มาวิ่งหินครับ เนื่องจากว่างานผมเยอะครับเยอะ แบบ หลายอย่างครับไม่ใช่งานวิ่งงานอะไรเยอะนะงานหลายอย่างครับก็เลย ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปให้ เพื่อนๆพี่ๆ น้องๆได้รับชมนะครับนะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะที่นี่ด้วยครับนี่ ตอนนี้ทีมงานเราก็ วิ่งหินครับ ช่วงนี้งานหินคุกอย่างเดียวเลยครับ วิ่งแต่งานหินคุกงานลูกรังนะครับนะช่วงนี้เพราะว่างานดินทีมงานเรา หยุดครับวิ่งไม่ได้ครับมัน แฉะ มันเปียกหมดแล้ว นะครับนะ อยู่กับสมหวังครับวันนี้ โยกไหม ฮะ นี่ อยู่กับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองปลาเราครับ จะหนักจะเต็ม ฮอดวะ
ฮะ
กินแมนอยู่นี่แล้ว นี่มีข้าวกล่องด้วยครับ ให้กรรมการตรวจเรียบร้อยครับ
แม่งทิมแล้วบ่ขึ้นนะใส่แหนมแหนมหักกันเลยเนาะแม่งดึงบ่ขึ้นว่ะ
โอ้ โอ้ โค้งแค่บ้าน
เออเห็นว่ากูเก่งว่ะ
เขาโค้งเขาโค้งสองเทื่อละโค้งแล้วเพื่อ
เออ
อันเขาเขาจีดบ้านแล้วมันขึ้นลาดยางอ่ะ
แม่งว่ะ แมน
อะไร
น้องมันขึ้นโค้ง อ้าวไอ้บ้าเสียงว่าเข่าอ่ะทิมทิมตายเองว่ะโอ้ย
เกือบทีสอง
งานเร็วเรียบร้อยเลยว่ะ
อ่ะ มาดูเดก้าบ้างครับ หินคุกมันไม่ค่อยสวยครับช่วงนี้มันหน้าฝนครับแล้วลงโม่เขาไม่ได้โม่กันเป็นหินสต็อกนะครับนะ ก็จะ ประมาณนี้แหละถือว่าโอเคครับ ดูเดก้ากันหน่อยครับ ไปโดดโดด เรียบร้อยเลย พอยกยกยก ยกหน่อยหนึ่ง พอโดดโดด ยาวๆกันหน่อย นี่ ยกยก ไหลเงาๆด้วยแม่น เออไป เบิด ยกเบิดยกเบิด หนักครับหินช่วงนี้เปียก เปียกมากครับ ทีมงานก็ จ้าละเจน เกตเกต ป่าเราได้แฝดสามมาใหม่ครับ สุดจัดครับนี่ระบบไฮดรอลิกทั้งหมดเลยครับ เอ่อกระบอกยกฝั่งฝั่งขวาก็เป็นไฮดรอลิกนะครับ แกบอกว่าขี้เกียจลงมาหมุนครับ นี่ แก้ว ตำแต่หัวหน้า เกียรยังไงสัน เออก่อนอยู่เก็บใส่ดี เดี๋ยวครับนี่ตัวนี้เป็นไฮดรอลิกนะครับทำมาใหม่ครับเห็นไหม จะเป็นไฮดรอลิกใช้งานครับ ตามด้วยฮิโน่ขาวจานปูครับ คันแรงคันนี้ได้หม้อมาใหม่ด้วย อู้เสียงโหดมากครับคันนี้ พูดอะ เสียง โคตรสะใจเลยครับ ตัวแรงครับคันนี้ เดี๋ยวพาฟังเสียงฟังเสียง แลนออกดอกเสียงนี่
ไม่ยังวะ
เสียงมันออกเร็วโหด
มันมันออกแค่ต้นเลยเอ้ยขึ้นอยู่
เออปึ๊บเลย
มันไป
เห็นว่าเห็นว่ามันมันไม่เสียงเลย ปกติมันต้องวุบวุบมึงอะไรมันจะแห้ง
เป็นยังวะ
เอาต่อพักไปเปลี่ยนไหม เออ ไป โอ้ ไปแล้วครับ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนท่อพักใหม่ครับแค่นี้ วิ่งไม่วิ่งไม่ออกครับ วิ่งไม่ออกบอกไม่ถูก โอ้ โอ้ลมแรงครับขออภัย FC ด้วยครับอาจจะเสียงดังไปหน่อยครับ เอา เอาโยกโยกโอ้เบิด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  ยกหน่อยหนึ่ง พอพอเงาเงา อีก แห้งแห้งแห้ง ยกยก เดี๋ยว เงาเงาน้ำ เดี๋ยว เทยากครับหินเปียก ไป นี่ ดู ปลาเราสายควันหน่อยสิ ปลาเราสายควันกำลังมาครับ ใส่กองนี่แหละครับก้วนดำปึ๊ดเลยแหละ ไอ้ ได้แปดสามมาใหม่ครับวันนี้ แรงกว่าเดิม ท่อนี่เปลี่ยนเหมือนวัยรุ่นเลยครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนอันนั้นเดี๋ยวก็เปลี่ยนอันนี้ครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับเสียงเหมือนเดิมนั่นแหละ ทำไงได้ครับใจมันรักครับ นี่ เกียร์หน้ารูปหลังครับเกียร์หลังรูปหน้าครับ เอียงซ้ายเอียงขวายกซ้ายยกขวาได้หมดครับคันนี้ จัดครับปลาเราเนี่ย จัดเต็มจริงครับงานนี้ ดูอ่ะอุ้มไปเยอะมากครับ อ่ะ นี่
กูจะสั่งตีมันหรอบอกลัง
ทีมงานก็ จอดรอเอาโอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามผลงานกันตอนต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับเนื่องจากห่างหายไปนานนะครับเนาะ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ